ม ไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยมันเนี่ย รอบนี้มีแมงครับด้วยพี่น้อง มังเล่นไหม บีบใส่ตาก่อนนะ <laughs> อันนี้แมงคับนะพี่น้อง บ่ออกซื้อมันได้เรื่องเขาจับ ผักบ่มีอหยังหลาย มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้องตอนนี้ฝนตก ทำยังไงโลด อืม